คลิปนี้อาจมีเนื้อหาหรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมดังนั้นไม่ควรลอกเลียนแบบนะจ๊ะ นี่ชมพู่วันนี้น่ะไหนๆหนูน่ะก็ทำคะแนนผลการเรียนได้ดีมากๆวันนี้น่ะพี่จะพาหนูน่ะไปกินเนื้อย่างตามที่หนูอยากกินเลยพี่น่ะได้ยินว่าหนูน่ะบ่นบ่นพึมพำหลายครั้งแล้วว่าอยากกินเนื้อย่างอยากกินเนื้อย่างตอนนี้จะสำเร็จแล้วนะพี่จะพาไปกินวันนี้เลย
จริงเหรอคะพี่ขอบคุณนะคะ
เย้เย้เย้จะได้กินเนื้อย่างแล้วงั้นเราไปเลยดีกว่าไหม <laughs> จะดีใจอะไรขนาดนั้นเนี่ยอืมตอนนี้ร้านยังไม่เปิดนะเดี๋ยวเราน่ะค่อยไปกันก่อนแต่ว่าสัญญานะว่าจะเป็นเด็กดีนะถ้าอยู่ที่ร้าน
ค่ะพี่ดูสัญญาเลยงั้นเราไปดีดีกว่านะคะหนูตื่นเต้นมากๆเลย
อ่ะไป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 โอ้โหรีบอะไรขนาดนั้นเนี่ย ชมพู่จ้าลงมาได้แล้ว ถ้าไม่ลงเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพากลับบ้านเลยนะ
แป๊บหนึ่งค่ะพี่หนูกำลังอึ้งกับร้านอยู่นะโอ้โหคนเยอะมากๆเลยอะแป๊บหนึ่งนะคะหนูขอทำธุระอะไรนิดๆเดี๋ยวหนูลงไปค่ะ
ได้อย่านานล่ะมาแล้วค่ะพี่เดี๋ยวเราไปกินเลยดีกว่านะคะหนูตื่นเต้นมากๆตอนนี้หิวมากๆเลยจ้าจ้าจ้าแต่ว่าเรารีบไปกันก่อนดีกว่านะเดี๋ยวถ้ามีคนมาอีกเนี่ยที่อาจจะไม่ว่างก็ได้ตอนนี้เนี่ยเรารีบไปนั่งจองที่กันก่อนเดี๋ยวคนเยอะ
เออเขาว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวตักพอประมาณพอนะไม่ต้องตักเยอะเพราะว่าเดี๋ยวกินไม่หมด
ค่ะพี่
สวัสดีค่ะคุณลูกค้ามาสองท่านใช่ไหมคะใช่แล้วค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวคุณลูกค้านะคะเดินเข้าไปนั่งด้านในเลยนะคะนั่งรอก่อนเดี๋ยวสั่งเนี่ยสั่งได้เลยนะคะตามสบายเลยค่ะ โอ้โหพี่ดูสิร้านนี้เนี่ยบรรยากาศดีมากๆเลยแถมลมเนี่ยเย็นสบายมากๆคนเยอะสงสัยร้านนี้น่าจะอร่อยแน่ๆเลยอะ ว้าวมาแล้วโอ้โหเนื้อเยอะมากๆเลยอะร้านนี้นี่ค่อยคุ้มจริงๆเลย
ใช่ค่ะพี่แบบนี้เนี่ยหนูจะกินหมดไหมเนี่ยโอ้โหหนูขอยับก่อนนะคะ
พอดีหนูหิวมากๆเลยไม่ไหวแล้วจะรีบไปไหนเนี่ยร้านไม่ได้เดินหนีซะหน่อยนะ
ค่อยๆกินอย่าติดคอ นี่แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยเนื้อที่นี่เนี่ยนุ่มมากๆเลยอ่ะอยากรู้จังเลยอ่ะเขาเอาเนื้ออะไรมาทำเนี่ยเนื้อหมูคือนุ่มมากๆเลยเขาหมักยังไงเนี่ยนั่นสิคะเดี๋ยวกินแล้วละลายในปากเลยอ่ะเนื้อหมูเนื้อหมูคือเปื่อยมากๆเลยนะแล้วก็นุ่มด้วยแต่ว่ามันยังมีกลิ่นเหม็นอะไรสักอย่างหนึ่งแต่บางทีอาจจะเป็น กลิ่นของการหมักก็ได้มั้ง <laughs> ลูกค้าเยอะใช้ได้เลยวันนี้เนื้อหมูของฉันเนี่ยเป็นเนื้อหมูสุดพิเศษเลยล่ะรับรองว่าจำไม่ลืมโลกหน้าเลยล่ะ <laughs> เก็บเงินด้วยค่ะจ้าจ้าจ้ากำลังเดินไปจ้า อ่ะรวมทั้งหมดนะคะรวมทั้งเนื้อทั้งอะไรแล้วก็เป็นสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะเป็นยังไงบ้างคะเนื้อย่างของทางร้านเราอืมดีมากๆเลยค่ะอร่อยมากๆเลยอยากจะรู้จังเลยว่าทางร้านเนี่ยหมักหมูยังไงเนี่ยนุ่มนิ่มมากๆเลยถึงมันจะมีกลิ่นเหม็นๆก็เหอะขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้าพอดีว่าทางร้านเนี่ยบอกสูตรลับไม่ได้หรอกนะจ๊ะเพราะว่าเนื้อหมูเนี่ยมันเป็นสูตรลับสูตรพิเศษจ้ะบอกให้ใครรู้ไม่ได้นะเพราะมันเป็นความลับของทางร้านด้วยจ้ะขออภัยด้วยนะจ๊ะที่บอกไม่ได้อ๋อไม่เป็นไรค่ะถ้าคุณลูกค้าสองคนไม่มีอะไรแล้วฮันก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาอุดหนุนโอกาสหน้าเนี่ยเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะร้านเรายินดีต้อนรับค่ะค่ะเดี๋ยววันหลังนะจะมากินอีกนะคะอร่อยมากๆอ่ะชมพู่เดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนดีกว่านะเห็นว่าหนูมีการบ้านไม่ใช่หรอเออจริงด้วยค่ะหนูลืมไปเลยงั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยดีกว่านะคะ <laughs> สูตรลับของเนื้อหมูหมักของฉันอย่างนั้นเหรอ <laughs> มันเป็นสูตรพิเศษสำหรับลูกค้าทุกท่าน <laughs> อยากรู้กันใช่ไหม ว่าเนื้อหมูที่ฉันเอามาทำเนี่ยมาจากไหน <laughs> ก็นี่ไง เพียบเลย <laughs> บอกเลยว่ากินแล้วเนี่ยอร่อยจนไม่รู้ลืมเลยล่ะ <laughs> เอาล่ะวันก่อนฉันเอาหลุมไหนแล้วไม่รู้แต่ว่าวันนี้เนี่ยฉันจะเอาฝั่งซีกไหนดีล่ะฝั่งเนี้ยฉันเอาไปหมดแล้วฉันแท้ไปหมดแล้ว ฝั่งไหนดีฝั่งนั้นเอาไว้คราวหน้าละกันอุ้ยฝั่งหนูดีกว่าฝั่งหนูเรายังไม่เคยเอาเลยนี่นาสงสัยน่าจะสดสดใหม่ๆทั้งนั้นเลยการหมักของฉันเนี่ยนะลูกค้าจับไม่ได้แน่นอน เพราะฉันหมักดับกลิ่นให้หมดเลยแล้วก็สะอาดเอี่ยมเหมือนกับเป็นหมูจริงๆเลย หมูช่วงนี้เนี่ยมันขึ้นราคาฉันต้องเอาจากต้องขอโทษด้วยเอาล่ะฉันเริ่มตั้งแต่หลุมนี้เลยไปจนถึงหลุมสุดท้าย เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะขูดออกมาแล้วก็แทะออกไปเอาชิ้นบางๆไม่ต้องใหญ่มากอืมเท่านี้คงน่าจะได้เยอะแล้วมั้งเพราะว่าหลุมเนี้ยมันเยอะมากๆเลยออกไม่หมดเลยอ่ะ อืมเอาล่ะขุดเลยดีกว่า <laughs> พรุ่งนี้ลูกค้าของฉันจะต้องแห่กันมาเต็มร้านเลย <laughs> ทีนี้ฉันก็จะมีเปลี่ยนได้กับได้ <laughs> เนื้อซากศพเอ้ยจงโดนบันดาลให้ลูกช้างเนี่ยขายดิบขายดีด้วยเถิด เฮ้ยนี่ไงกุญแจที่ฉันทำตกเอาไว้แต่เอ๊ะนั่นใครมาที่สุสานตรงนี้เนี่ยน่ะ มันเป็นผู้หญิงเลยอ่ะ เดี๋ยวนะสีผมนั้นคุ้นๆแฮะผู้หญิงคนนี้รู้สึกคุ้นๆจังคุ้นๆสีผมเหมือนเคยเจอที่ไหนสักที่หนึ่งเอ๊ะนั่นมันเจ๊เจ้าของร้านเนื้อย่างเมื่อวันนั้นที่ฉันไปกินมานี่นี่เขามาทำอะไรที่สุสานตอนฝนตกแบบนี้เนี่ยเอ๊ะหรือว่า เนื้อย่างที่เรากินวันนั้นเป็นเนื้อของซากศพที่เจ๊เอาไปทำอย่างนั้นหรอ เฮ้ยเจ๊ทำแบบนี้ได้ไงกันเนี่ยแบบนี้ฉันต้องถ่ายไว้สักหน่อยละอืมถ้าพรุ่งนี้นะฉันไปโวยนะมันต้องไปยอมรับแน่ๆเลยฉันต้องถ่ายไปแบบนี้แหละฉันยอมเปียกฝนดีนะที่ฉันพกกล้องมาดีนะฝนตกแบบนี้ฉันพกกล้องมาฉันไม่กลัวหรอกเพราะกล้องนี้กันน้ำได้พรุ่งนี้เสร็จฉันแน่ยีเจ๊ เอ๊ะทำไมวันนี้ร้านเราเงียบๆจังเลยอ่ะแถมไม่มีลูกค้ามาเลยสงสัยน่าจะไม่ถึงเวลาที่เขามากินข้าวหรอกมั้งเอ๊ะนั่นไงลูกค้ามาแล้วแต่ทำไม เขาถึงเอาตำรวจมาด้วยล่ะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ามันจะรู้เรื่องของเราแล้ว บางทีอาจจะไม่หรอกมั้ง บางทีอาจจะแค่มา จับโจรแถวนี้ก็ได้มั้งฉันก็คิดมากไป ตามมาเลยค่ะคุณตำรวจนี่ค่ะร้านนี้เลยล่ะค่ะจับมันไปเลยค่ะมันน่ะหลอกลวงผู้บริโภคไปแท้เนื้อซากศพที่เขาฝังเอาไว้ที่สุสานมาทำเป็นเนื้อย่างแล้วให้ผู้บริโภคน่ะทานเข้าไป
เออเออนี่แกรู้ได้ไงกันน่ะแก
ไปแอบดูเหรอ ก็ใช่น่ะสิ เมื่อวันนั้นนะ ดีนะ ที่ฉันอ่ะทำกุญแจตกไว้ ก็เลยไปเห็นอะไรบางอย่างนะจ๊ะ เห็นคาตาเลยล่ะ ฉันได้ถ่ายคลิปมาแล้วนะ ถ้าแกไม่ยอมรับ ฉันจะให้ตำรวจเนี่ยดูคลิปนี้ที่ฉันอัดมา แถมเนื้อย่างของคุณทำให้น้องสาวของฉันท้องเสียหนักมากรู้ไหม ตอนเนี้ยน้องสาวของฉันนอนอยู่โรงพยาบาล เออเปล่าเปล่าเปล่าฉันไม่ได้ทำนะ ฉันน่ะก็แค่ ไม่ต้องมาแก้ตัวเลยเลยนะ หลักฐานคาตายขนาดนี้แล้วจะมาแก้ตัวอีกเหรอ ฉันน่ะไม่ยอมหรอกนะทำให้น้องสาวของฉันต้องมาเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ท้องเสียหนักมากแบบนี้ฉันขอโทษนะจ๊ะที่ฉันน่ะทำโดยไม่ได้ตั้งใจ คือเนื้อหมูมันแพงมาก ฉันก็เลยไม่มีเงินซื้อ ฉันก็เลยทำแบบนี้ไปน่ะ ฉันจะรับผิดชอบทุกอย่างเอง ฉันขอโทษนะจ๊ะ คราวหลังเนี่ยฉันจะไม่ทำอีกแล้ว ถ้าเจ้าจะรับผิดชอบทุกอย่างได้ คุณตำรวจคะ ตอนนี้ก็ถึงหน้าที่ของคุณตำรวจแล้วนะคะจับมันไปดำเนินคดีเลยค่ะ เอาให้ถึงที่สุดเลยนะคะ รับทราบ เอาล่ะ เชิญคุณช่วยไปให้ปากคำกับพวกเราที่โรงพักด้วยนะคะ แอบรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยจะคล้ายกับละครคุณธรรมเลยนะฮะ โอ้โห มันคล้ายจริงๆอ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและก็จะได้มาดูคลิปทันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วู้ฮู้